สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ จากแคมเปญสุดแรง by หนูนุ้ยนะคะ ตอนนี้นะคะนุ้ยอยู่กับตัว Ranger นะคะ XLT สี่ ประตูสีเทาคันนี้นะคะ วันนี้นะคะชุดแต่งมาในแนวเท่ดุและเรียบหรูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าได้ทำการเปลี่ยนอะไรไปบ้างอ่ามาเริ่มที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะนุ้ยเปลี่ยนเป็นตัวกระจังหน้าทรง Raptor นะคะ FORD Ford นะคะ สีดำตัดแดง พร้อมไฟ แอล อี ดี สาม จุดให้แบบนี้เลย เพิ่มความเท่ความดุดันให้กับรถนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ติดเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงเตี้ยนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ ถัดมาด้านหน้าตัวไฟนะคะ ติดครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านให้เช่นเดียวกัน มีตัวอักษร Ranger สีแดงตัวเล็กตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เหมือนเดิมจ้า ถัดมาด้านข้างนะคะ ติดเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดสีดำด้านค่ะ ด้านล่างนะคะ เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ยางแม็กซิสนะคะ ลูกค้าเลือกลายนี้นะคะ อ่าสวยงามดูเท่มากๆเลย ถัดมาด้านข้างตัวนี้นะคะ ก็ติดเป็นครอบแก้มข้างสีดำด้านให้เช่นเดียวกัน อ่าแล้วก็ติดเป็นตัวเบ้ากันรอยประตูให้นะคะ ด้านบนนะคะ ตกแต่งด้วยราวหลังคาสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถเลย สวยงามดูเท่มากๆ ส่วนด้านหลังนะคะ นุ้ยติดเป็นตัว roll bar นะคะ แขนยาวนะคะของ Outlander นะคะ เป็น roll bar เหล็กนะคะ เหล็กจริงๆนะคะ ทนทนทานสามารถใช้งานได้จริงค่ะ ส่วนด้านหลังตัวนี้นะคะ เป็นครอบไฟท้ายนะคะ สีดำด้านให้เช่นเดียวกัน ส่วนด้านท้ายนะคะ นุ้ยติดเป็นเบ้ารองมือนะคะ ท้ายปลายดาบให้แบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความเท่ความดุดันให้กับรถมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่าโอเค มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ โอเค ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เห็นคลิปนี้นะคะ ชอบแนวแต่งแนวเท่เรียบหรูเรียบหรูแบบคันนี้นะคะ สามารถติดต่อนุ้ยเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า หก นะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาในใน inbox ของเพจเราก็ได้นะคะ ก็จะมีแคมเปญนะคะ หลายแบบให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญดาวน์ต่ำพร้อมชุดแต่งนะคะ หรือเป็นดอกเบี้ยศูนย์พร้อมแต่งเราก็มีนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวหนุ่ยก็จะทำการเตรียมรถนะคะ เพื่อที่จะไปทำการส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวยังไงจะมีคลิปดีๆใหม่ๆนะคะ ชุดแต่งแนวเท่ๆดุๆมาให้ลูกค้าได้ดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ